น่ารักมากน้องกวินใส่สูทเป็นประธานบริษัท ตามรอยพ่อ น่ารักไม่ไหวจริงๆสำหรับน้องกวิน ลูกชายสุดที่รักของคุณแม่คนสวยศรีริต้าเจนเซ่น กับไฮโซกรณรงค์เดชที่ขึ้นแท่นเป็นซุปตาฟันน้ำนม ที่พี่ป้านาอาเห็นแล้ว ต่างก็ตกหลุมรักในรอยยิ้มน่ารักน่ารักของน้องกวิน เรียกว่าหลายคนฟันธงไปแล้วว่า โตมาต้องเข้าวงการบันเทิงแน่ๆ แต่ภาพล่าสุดต้องบอกว่าถ้าน้องกวินโตมาจะเป็นนักธุรกิจก็ไม่ติดนะ เพราะว่าน่ารักมากโดยพ่อกรได้โพสต์ภาพคู่ลูกชาย ที่แต่งตัวเหมือนคุณพ่อ พร้อมกับแคปชั่นว่าจะไปประชุมบอร์ดกับคุณพ่อครับ แล้วศรีริต้าก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าจริง ๆ แล้วผมเป็นท่านประธานครับ รวมถึงแม่ๆดาราหลายคนที่เข้ามาคอมเมนต์ชมถึงความน่ารักของท่านประธานตัวน้อย ขอขอบคุณภาพ IG @ศรีริต้าเจนเซ่น IG @กรณรงค์เดชน้องกวินภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ